สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัส
่ะ
เจ๊ดำครับผม
ดีค่ะทุกช่องค่ะ
ค่ะ
อ่ามื้อนี้กะ
งวดที่แล้วก็หลุดเนาะค่ะก็ยอมรับกับเอฟ
แม่นยอมรับว่าหลุด
ซีก่อนว่าหลุด แต่ว่างวดนี้ฝันดีแห้ง
อะไรผีเอาไป
ฝันดี
ฝันคักแห้งงวดนี้เลย
ผีเหมาก๋วยเตี๋ยวเหมา
โอ
เอ
ไปขายของอยู่เมือง
้
อ
กี่ซองขึ้นซ้อนพุ่นแล้ว
ครับ
นั่น
ว่าแม่นสิบ่ได้กลับมา
เออ
แต่ยังว่าแต่นั้นไปขายขายก๋วยเตี๋ยวขายอยู่เบิดคืนบ่เคยฝันแบบนี้จักเที่ย
ครับ
อืมเลยอยากเว้าสู่ฟัง
นั่นล่ะ เลยอยากเว้าสู่ฟังอีก
ฝันฝันฝันคักโพดเนาะ
ฝันคักโพดแล้วก็มักฝันมื้อคืนมื้อคืนว่านี่ฝันว่าได้ถือถุงเงินนั่นแต่ว่าหลายถุง
อืม
อืม
อ๋อ
สิเอาไปธนาคารว่าซั่น
อืมส่งฝันดี้
โอ
เออบอกความได้ว่าเอาไปธนาคารใดหั้นนะ
ได้ล่ะ
ครับ
<laughs> หอบถุงเงินน่ะนะหอบ
บ่แม่นสิไปออกธนาคารซะบ่
เออ ในมือนี่เขียนแผ่นกระดาษแผ่นสีขาวแล้วก็มีสายสิญจน์ยุ่มนึงไงกำไปนำว่าซั่นมึงอย่า
เออ
อืม
ปล่อยอันนี้เป็นเด็ดขาดว่าซั่นว่า
ให้ ให้เอาเงินไปฝากธนาคาร
แม่นเอาเงินไปฝากธนาคาร
ระวังเลขธนาคารออกเด้อพี่น้อง
เออระวังธนาคาร
นั่นล่ะ
บาดนี้
นี่ครับ
แต่ว่าหากไปบ่ฮอดธนาคารจักเที่ยไปจังใดก็บ่ฮอดที่แรกก็ย่างไปเป็นหน้าตลาดอยู่เด้
เอา อืม เออ
ค่ะ
แต่ว่าผัดย่างไปย่างมาผัดไปตกป่าแหม
เออ
อืม
ตกป่าผัดเป็นต้นไม้ต้นไทรเก่าสมัยแต่กี้ต้นใหญ่ใหญ่
ครับ
เจ้าของผัดมีผู้ชายฮ้องมาบอกกันนะว่าเอ้าระวังเด้อว่าซั่นว่าต้นไม้มันแห้งผุว่าซั่นว่าต้นไม้มันแห้งผุแห้งนั่นอยู่ผัดเลี้ยวไปโอ้ไม้มันผุปากออกเลี้ยวลงไปเอาหากไม้อีหยังคือบ่ถึงดินว่าซั่น
อืม
ครับผม
คือจังเฮาขึ้นอยู่ต้นไม้สูงๆอะเลี้ยวลงข้างใต้นั่นแหม
อืม
เออ
ทั้งที่เฮาย่างสิไปธนาคารน่ะนะ
ครับ
ก็เลยว่าเอาเมื่อกี้มันเป็นถนนอยู่นะบัดนี้มันคือมาเป็นป่าว่าซั่น
อืม อืม
หอบแบบมีแต่ถุงเงินเด้ถุงผ้าหูดปากตะกี้แหม
ครับผม อืม
เพิ่นใส่ให้นะหาถุงหกถุงให้เอาไปธนาคารเด้อซั่น
อืม
แต่ว่าไปบ่ฮอดธนาคารจักเทื่อ
อืม เสี่ยงเลขบ่ค่ะหรือว่า
ฮะเสี่ยงเลขนั่นแหล้ว
โอ้ได้ฝันแบบนี้
เลยฝันแบบนี้
ฝันดีอยู่เดะล่ะ
อ่ะซื้อแล้วได้จังไปเสี่ยงนี่
เออ
ซื้อตัวใดหันคือฝันดี
ห่วยซื้ออายุเจ้าของ
อายุเท่าใดคะ
อายุสี่สิบสามสี่ใส่สี่สิบสี่
อืม
แต่ว่าสี่สิบสี่มันออกไปแล้วจังให้มันต้องเป็นสี่สิบสามบ่
บ่หันก็บ่ฝันแน่เนาะสี่สิบสี่เนาะบ่หันก็
ฝันอยู่นั่นเด้บัดนี้บ่ได้ใส่อายุเจ้าของนั่นเด้
แม่นบ่
โอ
เออฝั
้
อืม
นในอันอันงวดว่างหันนี่ฝันน่ะนะแต่ว่าบ่ได้ใส่อายุเจ้าของ
เออ ลืมใส่อายุเจ้าของ
ลืมใส่ใส่ตัวอย่างหั่นแหม
ครับ
อืม
นั่นล่ะบัดนี้ก็ฝันคืนแรกก็ว่าผีมาเหมาก๋วยเตี๋ยวไปฝันคืนสองก็ว่าได้ไปขายของอยู่หม่องเก่าตลาดเก่าอันอ้ายเจ้าของอันไอ้อันผู้มาอันนั่นคืนแรกหั่นน่ะ
อืม อืม
หั่นล่ะฟ้าวเก็บของออกเด้อว่าซั่น
อืม
ตลาดแลงเขาสิมาตลาดเช้ามันวายแล้วมันสิบ่ทันฟ้าวขนออกว่าซั่นว่า
อืม
ครับ
อืม
ก็เลยฟ้าวดันเพิ่นบ่จั่งซั่นก็คือสิบ่ได้ออกมาคิด
อืม
อืมก็สั่นไปเลย
ว่านะ เออสิบ่ไปไปเลยบ่หั่นล่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝันล่าสุดว่าเอาเงินไปฝาก
<chuckles>
แม่นหอบถุงเงินไปซื้อ
ธนาคาร
อืม
ซื้อเอาอันเจ้าของได้อันล็อตเตอรี่สี่สามเนี่ยสี่สามเนี่ย
ฮะได้ตัวไหนครับ
สี่สาม
สี่สามเนี่ย
สี่สาม
อ่า
อ
อืม
จะสั่งสี่สามนี่มานั่นเกือบยี่สิบใบเนี่ยก็เลย
ืม
ครับ
เสี่ยงเลย
เออ
สี่สามเนี่ย
อืม
ครับ
ก็เลยเสี่ยง
เสียงสี่สาม
อืม
สี่สามซื้อมาแล้วนี่ก็เลยเสี่ยงเพราะว่าเจ๊ดำสิ
บ่แม่นมัน
บ่บ่เสี่ยงเลขจักเที่ย
เข้าแล้วบ่ฝันว่าได้หอบเงินอยู่
จังว่า นั่นล่ะ
สี่สาม
บัดนี้โทรให้ลูกสาวซื้อแม่นบ่โทรให้ลูกสาวซื้อกะซื้อสี่สามไว้แน่เด้อมันก็ฝันว่าได้กินเนื้อกินหยังเบิดขึ้น
อืม นั่น
เออ
แล้วก็ไปล่ำว่าซั่นแล้วมีผู้หญิงเอิ้นมาบอกว่าแม่กับลูกนี่จองตัวแล้วเด้อมาล่ำให้แน่มือบวงสรวงมันว่าน่ะ
อืม
ครับ
อืม
อยู่หนองน้ำเก่าๆทั้งที่บ่เคยเว้าสู่ฟังว่าไปไสมานั่นแหมนั่นล่ะ
อืม ค่ะบัดนี้
เจ้าของก็เลยมักตัวนี้
มื้อนี้ก็มาสรุป
มักคักๆแต่เน้นๆคือสี่สามหางเดียวโดด
สี่สาม สามโตเด้
ครับ
ๆแมนสามตัวสิเป็นทะเบียนรถเจ็ดเก้าเจ็ดที่อันอ้ายผู้ตายสี่บอกว่า
เจ็ดเก้าเจ็ด
อย่าลืมรถเด้อป้ายทะเบียนหันไป
อืม
อ
แดงจึงครึ่งมือืฟันว่าไปขายก๋วยเตี๋ยวหั่นน่ะ
ม จ้ะ
อืม
แต่ป้ายทะเบียนรถเจ้าของดีๆเป็นป้ายสีขาว
เออ
มันเก้าเจ็ดเก้า
โอ้
แต่ว่าในฝัน
ไม่ฝันเด้
ในฝันน่ะมันเป็นเจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
แมนในฝันน่ะมันเป็นเจ็ดเก้าเจ็ด
อื ม ค่ะ
นั่นล่ะ
ท่อนี่มันบ่งวดนี่
ท่อนี่ถ้าเอาเน้นๆเลยคือสี่สาม
โอ้ สี่สามเน้นเลยค่ะเลขว่าหลายงวดนี้ซื้อง่ายนะคะ
แมน หางเดียวพร้อม อืมทิมล่างพร้อมพุ่นแล้ว
บ่วุ่นวายเลย
อืม
ล่างพร้อม
ทิมทิมล่างพร้อมเลย
เน้นล่าง
อืม
เน้นล่าง
สี่สาม
สี่สาม
กลับไปน้ำเนเด้อสามสี่
กลับไปพร้อม แมนเพราะว่าอันนี้มันเป็นสี่สามนี่กับ
<laughs> เออ
ที่เจ้าของมักแห้งคือหนึ่งมันตรงกับอายุเจ้าของที่เจ้าของฝันได้ไป
อื
อืม
ขายของแม่นบอกะ
มค่ะ
หาลางคนก็ถาม เอฟ ซี ก็ถามว่าอายุเจ๊ดำเท่าไหร่แม่นบอกก็บ่เคยบอกอายุจักเทื่อสี่สิบสามมันปัดไปตรงกันกับปูอันปูเพิ่นให้ปูไอ้น้องลงทางน้องไข่ไปบวงไปอันนั้นมือมืออันหั่นน่ะ
แมนแมน อืม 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 ตรงกันเลย
เออมันเลยตรงกันบัดที่นี้ตรงกันแล้วบ่แล้วบัดเพื่อนมันมาฝันว่าได้หอบเงินนั่นแหมนั่นล่ะ
อืม
เอาสิบ่แม่นเลขตัวนี้บ่ก็เลยว่าจังซี่สี่สามหางเดียวก็สิว่าจังซั่นเลี้ยวลงไปข้างล่างแหม
อืม อืม
อืม
ต้นไม้หั่นน่ะต้นไม้ใหญ่เป็นต้นไทรใหญ่คือจังต้นไม้อยู่ในวัดเฮานี่บักใหญ่หั่นน่ะ
อืม
ไปทางใดก็มีแต่ป่าหมุนไปหมุนคักหมุนแน่แต่ว่าเลี้ยวไปปัดหากไม้อันอันซุ่มหากน่ะเลี้ยวไปปัดบ่ถึงพื้นนั่นแหม
อืม
เจ้าของก็เลยว่าเอ้า หากไม้อีหยังมันคือบ่ถึงพื้นแต่ว่าหากกันมีแต่ผุมีแต่พังอะนะมีผู้ชายสองคนบอกว่าระวังนั่นแหมเอิ้นบอกหั่นน่ะอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่
อืม อืม หากใหม่เมืองผี
เออบ่ถึงพื้น
บ่ถึงพื้น
แหม
เมืองผีทำแล้วอันลอยลอยได้เลย
เออ
หากใหม่เมืองผีอืม
มันเป็นจังไดแต่เนาะแต่เจ้าของเหยียบก็ยังบ่ถึงพื้นนั่นแหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยว่าซั่นว่า
เอา เจ้าคือบ่ถึงพื้นบาดนี้
<laughs> แต่บ้านตอนนี้ถึงอยู่นะ
<laughs>
โอ้ยโอ้ยว่าซั่นว่าหักลงไปเออ
เจ๊ดำก็บ่ถึงพื้นคือกันพี่น้อง
ในความฝันนั่นน่ะเหยียบบ่ถึงพื้น
เออคือจังลอยเอานี่เนาะอื
อันน่ะ คือจังเออคือจังว่าหากใหม่มันคือจังเฮาขึ้นต้นไม้ใหญ่น่ะเลี้ยวลงมาจังซี่แหมหั่นล่ะก็เลยเน้นใส่สี่สามอันนี้เป็น
ม อืม ได้มาโชว์เบิ่งแหน่เจ้
อันนี้อันนี้เรียกปูเด้อนี่นี่
มันคืออะไรครับนั่นน่ะ
อืมเอาคือเป็นจั่งซั้น
นี่ อันปูเพิ่นอยากได้ปูน้องลงเพิ่นอยากได้
เดี๋ยวเดี๋ยวดีๆนะครับ
วาดมือแรกเลยนะคุ้มสีวาดแต่ในรถน่ะนะ
อืม
มันคืออะไรนิ้วมือเหรอครับน่ะ
มันคืออิหยัง
อันนี้เป็นหัววาดว่าเป็นแต่อยากวาด
หัว หัวอะไร
หัวอิหยังยาย
หัวพญานาค
โอ
<laughs>
เบิ่งไงเป็น
๊ย
โอ้ย
วาดว่าเป็นแต่อยากอยากวาด
อันนี้คือเจ๊
ผม
ข้อยก็ตกใจเบิดข้อยว่าแม่น
เจ๊วาดเลยผมนึกว่านิ้วมือ
จินตนาการ
ข้อยนึกว่า
จินตนาการเอา
ขออภัยขออภัย
แม่นนิ้วมือขึ้นจั่งซี้
บ่
โอ้
อันนั้นอันนั้นคือ
ย
อันนี้พญานาคเก้าเศียร
พญานาคเก้าเศียร
พญานาค
นี่นี่ตรงนี้
ใช่อันนั้นจะเป็น
โอ๊ย
อันนี้
พระพุทธพระพุทธรูป
อันนี้เป็นพระพุทธรูปอันนี้เป็นหาง
แล้วก็ปางนาคปลกอ่ะเก้าเศียร
ปางนาคปก เนี่ย
อืม
อันนี้เป็นหางเพิ่นเขาหมวดล่องแท่นพระพุทธ
โอ้อันนี้
เป็นแท่น
รูป
อันนี้คือเป็น
ตั้งพระพุทธรูป
เออ
รูปพญานาคนะครับ
อืม
แม่นเจ๊ดำวาดว่าเป็นก็เลยได้ซ้ำนี่ล่ะ
เอฟซี ครับ
โอ
ผมตอนแรกผมคิดว่าเป็นนิ้วมือ
้ตกใจเบิดพี่น้อง
อันขึ้นมานี่คือหัวเพิ่น
อันนี้
อื
นี่นี่หัวขึ้นทางทางขึ้นนะแม่นนึกออก
ม
ทางขึ้นจาก
บ่
อืม
หนองน้ำ
โอ
อันข้างล่างเป็นคลื่น้นี่คือน้ำ
ครับ
นั่นแหละจินจินตนาการได้ซ้ำนี่
อืม
เจ๊ดำจบปริญญาโท
แต่ว่าใน
อืม
แต่ว่าในฝันน่ะเห็นเบิดว่าเพิ่นสิเอาสีใดสีใด
เออ
จังซี่กูก็บ่เอาเนี่ยเก้าเสียนแบบนี้กูก็บ่เอากู
ครับ
อืม
ต้องเอาผงาดจังซี่นะ
โอ้ถ้าไม่รู้นี่ก็คือคิดว่าต้นมะพร้าว
อืมฝันฝันแม่นบ่
แม่น
เหรอครับนี่
ค่ะ
เฮ้ยได้ซ้ำนี่มันเจ๋งแล้วนี่
เอาเอาแผ่นแผ่นอัน
นี่อันนี้
ที่มันมีเลขสามตัวนำ
มา นี่มานี่นี่
เออเอา
เออ
นี่นี่
มาสรุปตัวเลขกัน
เอาสาม
เอาเอาเอาสุด
ครับผม
เอาสามชุด
เต็มมาโหลดนี่มา
อ่าชุดเต็มไหน
เต็ม
นี่เอานี่นี่เอา
เอามีชุดเต็มด้วย
อืมเอามีชุดเต็มเลย
แม่นี่ล่ะนี่ไอ้บ่าวตัดให้เรียบร้อยนี่
มีดาวดาวคืออะไรครับน่ะ
โอ้ตัดให้พร้อม
ให้ห้าดาว
โอ้โห
พิเศษ
พิเศษเด้อเน้นตัวนี้เด้อ
เอาเอาเอา
โอ้สี่สามพิเศษเลยค่ะ
แมนเน้นเลยเด้อ
เจ๊ดำไม่ซื้อนะวันนี้
หันมา
บ่ซื้อ
พี่บ่าวไม่ซื้อ
ทางนี้นะครับ
เจดำบ่ซื้อเลขเด้อบอกกูว่าสิบ่ซื้อเลขให้
อืม
เอฟ ซี ซื้อ
อ
เพิ่นจะได้
อืม
ืม
มีได้รวมบุญนำ
เพื่อ
ปัญหาเพิ่นสร้างหม่องนี้เนาะหม่องที่ได้
กันซื้อย่านมันบ่เข้าว่าซั่นเถาะ
มือ
แมน
อ
ออกจะบังดาว
ย่านย่านซื้อแล้วมันบ่เข้าเจ๊ดำก็เลยบ่ซื้องวดนี้ขอบ่ซื้อ
ืม ค่ะ
อืม
บอกปู่น่ะ
งวดนี้โค้งสุดท้ายไปเลยนะคะ
นั่นน่ะ แม่นโค้งสุดท้ายไปเลยเบิดแขนๆแล้วมีส่ำนี้ล่ะ
อืมแคนแคนเบิดแล้วว่ามีอีกเนาะค่ะเนาะ
เบิดแล้วบ่มีแล้ว
อ่า
ก็บ่เคยฝันได้คักได้แน่ขนาดนอนชั่วโมงเดียวก็ฝันก็ยังงึดอยู่
โอ
อืม
คือเที่ยสิบ่
้
ครับเอา
ฝันเด้
ค่ะอันนี้เป็นแนวทางนะคะ
แคปหน้าจอไว้นะครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับสำหรับ
แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับ
แนวทางเจ๊ดำนะครับ
ชอบค่อยตามเนาะค่ะไม่ชอบก็ผ่านเจ๊ดำเป็นแนวทาง
อืม
อีกสักรอบไหมครับเจ๊
อันนี้ เพิ่นแบ่งปันคือฝันได้ฝันดี
อืม
แม่นค่ะ
กายอยากบอกเพอฝันคักแห้งงวดนี้เนาะค่ะเอามักตัวไหนก็เราสามารถเลือกเอาตัวเราชอบได้นะคะอัน
แคปหน้าจอไว้นะครับ
แม่น
นี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ
เป็นความฝันเจ๊ดำเด้อนี่ แต่ว่าอันนี้นี่ปู่เพิ่นมาบอกนี่แล้วมันฝันตรงกับอายุเจ้าของ
ครับผมเป็นแนวทางเนาะ
อืม